โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีชาวเกม FiveM ทุกท่านด้วยนะครับ การที่มันขึ้นในส่วนของ Cloud Not นะครับ ตัว Error ตัวนี้เนี่ย มันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ จริงๆแล้วนะครับ มันเกิดได้ สอง เหตุการณ์ด้วยกันนะครับ อย่างที่เราเห็นตอนนี้บนหน้าจอนะครับ อันนี้ผมเปิดภาพจาก Discord นะครับ ที่เพื่อนๆน้องๆของเรานะครับ ส่งกันเข้ามาว่ามันเป็นอาการ Error เนี่ย มันเกิดจากอะไรนะครับ จริงๆแล้วนะครับมันมี สอง ประการด้วยกันนะครับหนึ่งเลยคือการที่เราทำให้มัน Error นะครับ มาดูวิธีการแรกก่อนที่มันเป็นนะ สาเหตุที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเป็นเพราะอะไรนะครับหนึ่งเลยนะครับ ในตัวเกมนะครับ ถ้าเราไม่เคยล็อกอินเข้านะครับ มันจะเข้าไม่ได้นะ มันจะ Error นะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยมันไม่มีเซิร์ฟเวอร์อยู่ในระบบเกมนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่ามันขึ้นออฟไลน์หมดเลยไปที่ Play ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันไม่มีประเทศใดๆ on อยู่เลยนะครับ หมายถึงว่าระบบเซิร์ฟนะครับมันล่มหรือว่า FiveM มันเน่านั่นเองนะครับนะแล้วอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ จากคลิปที่ผมเคยแนะนำนะครับ อันนั้นเนี่ยมัน error จากการที่เราไปลงนะครับในโฟลเดอร์ plugin นะนะครับ เดี๋ยวเปิดขึ้นมานะครับ ในตัว FiveM นะครับ ใครที่ลงในโฟลเดอร์ plugin นะครับ ลงพวกเอ่อ ENB นะครับ มันจะเป็นกับ ENB ถ้าเราลง ENB ที่โปรแกรมเอ่อโฟลเดอร์ plugin นะครับ FiveM มันจะ error นะครับ อันนั้นเนี่ยก็ตอนนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะแก้ยังไง แต่วันนี้ที่เราเห็นนะครับ มันไม่สามารถเข้า FiveM ได้นะครับ มันเล่นจอยจอยเข้าประเทศ FiveM ไม่ได้นะครับ ก็วิธีการเช็คถ้าเราเข้าไม่ได้นะครับ มาที่ Chrome นะครับ แล้วก็หรือว่า Google Edge หรือว่าอะไรก็ได้นะ ที่เราใช้อยู่เบราว์เซอร์นะครับ เข้าไปใน FiveM นะครับ เลือกที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ เรามาดูกันนะครับ เราจะเห็นว่ามันไม่มีประเทศไหนๆ on อยู่เลยนะครับ นี่คือหน้าเว็บไซต์หลักของ FiveM นะครับ เราจะเห็นว่ามันไม่มีประเทศไหนมัน on อยู่ ก็หมายความว่าเซิร์ฟมันล่มหรือว่า FiveM มันเน่านั่นเองนะครับ ไม่มีวิธีแก้นะครับ อันนี้เป็นกับเซิร์ฟเวอร์เอง เราต้องรออย่างเดียวนะครับ รอไปเลยนะครับ เขาอาจจะมีการแก้ไขบั๊กหรือว่าแก้ไขตัวแอปพลิเคชัน หรือว่าหน้าเว็บไซต์นะครับต่างๆนะนะครับหวังว่าคงเข้าใจนะครับ เพราะว่ามันเกิดปัญหาจากตัวเกมเองนะครับ ถ้าเราไม่ได้ลงอะไรที่โฟลเดอร์ plugin นะครับ มันเกิดจากตัวเกมเองนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ วันนี้ก็คงจะไม่ได้เล่นนะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า เดือน แปด ปี สองห้าหกหก ก็สวัสดีท่านผู้ชมละกันนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ